ถามว่าอะไรเด่นสุดในไลฟ์ หนึ่งจุดสาม อย่างนั้นเหรอ มันจะมีอะไรเด่นไปกว่าภาพปกเนื้อเรื่องของยานางิกันอีกล่ะ นี่คือสรุปไลฟ์ patch หนึ่งจุดสาม ที่กี่นาทีไม่รู้เดี๋ยวเห็นในปกคลิป เริ่มในส่วนของเนื้อเรื่องเราจะได้สำรวจกับโซนใหม่ในโซนของ Hands ในส่วนของ Section หก ซึ่งที่นี่เราสามารถ interact กับคนของ Section หก ได้ และการปรากฏตัวของสัญลักษณ์ปริศนาที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของ monster ใหม่ ถึงขั้น Section หก ยังต้องระวังตัว ส่วนทางไลเตอร์ดูเหมือนจะต้องรับคำท้ามากมายเนื่องจากเป็นวันชำระแค้นของ Overlord ระหว่างนั้นก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้น ในเวลาเดียวกันยานางิกำลังสู้กับร่างเงาของโฮชิมิมิยาบิท่านหัวหน้าของเรานั่นเองปริศนามากมายจะถูกไขในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม Virtual Revenge Section หก ต่อมาด้วย เอ็ม วี พี ของไลฟ์นี้ภาพปกเนื้อเรื่องตัวละครสกิชิโร่ยานางิที่มาพร้อมกับมิยาบิที่ไม่รู้มาทำอะไรข้างหลัง แล้วก็เป็นรักแรกพบของผมด้วย อะไรวะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเพื่อความชัวร์ขอรออีกทีสิรักแรก เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ต่อไปจะเป็นอิปโป้ก้าวแรกสู่สังเวียน ไม่ใช่ อันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องตัวละครของไลเตอร์ ซึ่งพอรวมสองเรื่องนี้เข้ากันแล้วก็แปลว่า patch นี้มีเนื้อตัวละครถึง สอง ตัวเลย ซึ่งก็จะแปลได้ว่านี่เป็นประวัติศาสตร์แรกของ ซี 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 เลยก็ว่าได้ ซึ่งในส่วนของเนื้อเรื่องใหม่ในครั้งนี้จะเป็นเสมือนอีเวนต์ใหม่เลยก็ว่าได้ ซึ่งการเข้าไปต่อสู้ในโหมดเนื้อเรื่องของยางิเราจะได้แต้มโทเค็นมา ซึ่งจะสามารถนำไปแลกรับของรางวัลในร้านค้าได้ เนื้อเรื่องของไลเตอร์เองก็เช่นกัน ก็จะมีให้เลือกสู้เป็นด่านๆไป แต่ที่น่าสนใจก็คือการต่อสู้ของไลเตอร์นั้นจะเป็น side scrolling หรือคือเล่นคล้ายๆในมุมของ สอง ดี นั่นแหละ ซึ่งก็ น่าสนใจมั้ง ส่วนอันนี้โค้ดอย่าลืมไปรับแลกในโฮโยแลบด้วยล่ะก่อนห้าทุ่มห้าสิบเก้าวันที่ ยี่สิบหก ต่อไปสิ่งที่คนรอคอยตัวละครมาอย่างสกิชิโร่ยานางิเป็นตัวละครธาตุสายฟ้าสาย Anomaly หรือที่ภาษาไทยเรียกว่าธาตุผิดปกติการโจมตีปกติของยานางิจะใช้ง้าวของเธอฟาดตรงไปข้างหน้ารวมทั้งสิ้นทั้งหมด ห้า ที และจบด้วยการหมุนแบบตัวมัมแต่การโจมตีปกติของยานางินั้นจะมีทั้งหมด สอง แบบ ซึ่งการกด skill ธรรมดาจะทำให้ยานางิเปลี่ยนไปใช้ท่าโจมตีแบบที่ สอง ซึ่งมันก็จะมาโยงกับ buff ที่ผมโชว์ให้คุณดูอยู่ซ้ายบน ซึ่ง buff นี้จะได้จากการที่คุณสลับการโจมตีแบบที่ หนึ่ง และแบบที่ สอง วนไปเรื่อยๆ ซึ่ง buff นี้ buff อะไรต้องรอทาง Official มาบอกอีกทีนะครับ แต่ที่แน่ๆถ้ามี สอง buff การโจมตีปกติจะสร้าง Anomaly Build Up เพิ่มขึ้น ในส่วนของ skill อี เอ็กซ์ จะทำให้คุณได้รับ buff ทันทีเลยหนึ่ง buff และเข้าสู่สถานะชินหลาบันโชซึ่งจะเป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งอยู่ใต้หลอดเลือดของยานางิและนี่แหละคือทีเด็ดของยานางิในโหมดบังไคนี้เธอสามารถ trig Disorder เองได้ ซึ่งโดยปกติแล้วการจะทำ Disorder นั้นจะต้องมีท่าสองท่าหรือตัวละครสองตัว ซึ่งน้องทำเองคนเดียวได้ Independent Woman ไหมล่ะ และท่าไม้ตายทำให้น้องกลายร่างจากซึกิชิโร่ยานางิกลายเป็นฟูชิกุโร่ยานางิ ตัวละครที่ สอง ตัวละครจากแก๊งหมูป่าเรซซิ่งไลทาพ่อหนุ่มไมโครเวฟของสาวๆทุกคน ซึ่งจะเป็นตัวละครสาย stun ธาตุไฟ ตัวละครตัวนี้ความซับซ้อนหามีไม่เป็นตัวละครที่เล่นง่ายสุดๆ mechanic ของตัวนี้จะขึ้นอยู่กับการใช้ Star Platinum ซึ่งการที่เราจะสามารถอุโรโรโรได้นั้นเนี่ยจะต้องมีค่าเกรดสีม่วงถึงเกณฑ์ที่ผมโชว์ให้ดูซ้ายบน ซึ่งค่านี้จะเรียกว่า morale ถ้าเรามีเราก็จะสามารถโอราโอราได้นั่นเอง ซึ่งการโอราโอรานั้นจะทำให้ monster stun นานขึ้น และลดค่าต้านทานน้ำแข็งและไฟของ monster และยิ่งถ้าตัวละครในทีมมีธาตุเดียวกันหรือว่าหน่วยเดียวกัน จะทำให้ monster ที่โดนไลเตอร์ต่อยได้รับความเสียหายไฟและน้ำแข็งเพิ่มขึ้นอีกด้วย และทุกครั้งที่ไลเตอร์ปล่อยหมัดโอราโอราจะได้ stack ด้วยไม่รู้ว่าทำอะไรเหมือนกันรอทาง Official บอกส่วน skill ของไลเตอร์ไลเตอร์จะทำการ uppercut เสยคางให้คางยุบส่วนถ้าไม่ตายไลเตอร์จะทำการ smash ใส่พื้นแล้วทำ damage ไฟและ daze มากมายใส่ศัตรูทั้งหมด จบการรีวิวตัวละคร ซึ่งในครึ่งแรกจะเป็นยานางิแอมบี้และบิลลี่ มึงอีกแล้วเหรอบิลลี่ และในครึ่งหลังจะเป็นไลเตอร์เบนและคอลินโฮโย คอลินกูเอ็มล้านแล้ว ซึ่งตัวละครทั้งสองตัวนี้จะมาพร้อมกับ W Engine ใหม่ สอง อัน Time Weaver กับ Blazing Laurel ตามมาได้ตีกับแบงบูตัวใหม่ สอง ตัว Baddie Boo กับ Night Boo ซึ่ง Night Boo เราจะได้แค่จากกิจกรรมใหม่ เป็นกิจกรรมที่จะนำพาโหมดทีวีกลับคืนชีพขึ้นมาใหม่ ซึ่งในนี้ก็จะเป็นเกมแนว roguelite ที่จะเก็บเวลเก็บของเก็บเงินเอาไปอัพ skill จากนั้นก็เอาไปสู้กับ monster ที่เก่งขึ้นเรื่อยๆ gameplay ใหม่อันต่อไปโหมดหอคอยร้อยชั้น ใครเคยเล่น อาร์ โอ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี รู้หมดแหละว่าหอคอยร้อยชั้นเป็นยังไง ซึ่งในนี้เราก็จะได้ซัดรัวๆเลยสมใจคนที่อยากสู้ เต็มที่อีเวนต์ใหม่ Virtual Battlefield Mayhem อีเวนต์ที่ทำให้คุณสัมผัสกับประสบการณ์ต่อสู้ใหม่ๆ โดยการเลือก buff ต่างๆมาเพื่อใช้ในการต่อสู้ แถมคุณยังสามารถทดลองฟูชิคุโระยานางิได้ด้วย content creator ยิ้มและของฟรีไม่ต้องกด <laughs> กลับมาอีกครั้งกับอีเวนต์ช่วยเหลือแบงบู ซึ่งเราต้องช่วยเหลือแบงบูในภารกิจต่างๆ ไม่ว่าจะนับแบงบูนับทำไมวะ หรือแม้กระทั่งถ่ายรูปหมูให้แบงบู หมู หมูเด้ง อีเวนต์ต่อไปก็จะเป็นอีเวนต์ช่วยหัวหน้าพ่อครัวเชฟ แกเป็นตัวอะไรอีเดียแซนด์วิชกับเชฟ อย่าให้ฉันเห็นว่าแกรับออเดอร์พลาดนะครับเชฟ อีเวนต์ต่อไปจะเป็นอีเวนต์ช่วยบักไข่ โดยรวมไม่มีอะไรมากส่วนมากจะเป็น quest จิปาถะทั้งหลาย ต่อไประบบใหม่พรีซานซีอ่านชื่อถูกไหมไม่รู้เขามาเปิดร้านขายของ decoration ใหม่ให้กับเรา เราสามารถซื้อแล้วก็ไปวางที่ชั้นวางของในห้องนอนของเราได้ ระบบนี้น่าจะทำให้ในอนาคตมีของมาขายเพิ่มอีกเยอะแน่ๆ เอาละต่อไปจะเป็นคุณภาพชีวิตที่ถูกเพิ่มขึ้นมาใน patch หนึ่งจุดสาม อย่างแรกเลยคือการอัพ skill โดยที่เราไม่ต้องไปนั่ง craft เองแล้ว อย่างที่ สอง ระบบการจัดสรรแผ่นดิสทั้งการอัพและการย่อยทำให้มันง่ายขึ้น ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันง่ายขึ้นยังไง อย่างที่ สาม ความเจริญขั้นที่สุดคุณสามารถนำเศษเกลือสีแดงอัพเป็นสีทองได้แล้วนับต่อจากนี้ ขอบคุณมากกราบหนึ่งที เพิ่มเติมระบบใหม่ quest รายสัปดาห์เพิ่มขึ้นมาให้เราได้เล่นกัน ก็เหมือนเดิมก็เป็น quest จิปาถะทั้งหลาย และเพิ่มระบบสอนผู้เล่น มึงมาสอนอะไรตอนนี้ นี่มันผ่านมาสาม patch แล้ว แล้วก็เพิ่ม shortcut ต่างๆนานาเพื่อความสะดวกสบาย ตบท้ายด้วย สิบ roll ฟรีจากยานางิและอีก สิบ roll ฟรีจากแบดดี้บูรวมไปถึงการฟาร์มทรัพยากรคูณ สอง และการฟาร์มเกลือแบบ double สอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ หนึ่งจุดสอง ในเอ่อห้านาที ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับ ใครไลค์ขอให้ทองไว ใครไลค์ทั้ง sub ขอให้ได้ยานางิพร้อม W Engine ใครทั้งไลค์ทั้ง sub ทั้งแชร์ เอาไปเลย double ทอง
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is zero, zero, zero. Oh no, I think I need a hero. I don't have no ego, cause I'm spinning out now. I was a teenage outlaw with no worries on my mind. And now I'm getting older, my heart is growing colder all the time.